ใครที่กำลังมองหา Civic เอฟ ดี ไฟท้ายแปดเหลี่ยม ต้องจัดคันนี้เลย สีดำหล่อมาก หล่อเข้ม หล่อดุนะ หล่อแบบใส่สูท คันนี้เป็น Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด S เกียร์ออโต้ Airbag เอ บี เอส ครบเลยนะครับ สีดำสวยๆนะครับ ปี สองพันเก้า เป็นรถมือเดียวนะครับ กับของแต่งครบๆนะครับ ในราคาเบาๆ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ตกครั้งว่าอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยดีนะครับ ใครเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะฮะ ช่วงนี้หยุดยาวนะครับ ผ่านมาเนี่ยเสาร์อาทิตย์มาดูรถได้เลยนะ ร้านเปิดนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ ล้อสวยดีครับ หล่อมาก เข้ากับตัวรถมากๆนะ สีดำ Genius อ่านว่า Genius ใช่ไหม อ่านผิดขออภัยด้วย <laughs> ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดยางใหม่ทั้งหมดเลยนะ อ่า เป็นยางดูทรงแก้มเตี้ยนะ สวยดีนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก สีดำเงาสวยๆ หนึ่งแปดหกสาม นะครับ พรุ่งนี้รวยนะ <laughs> พรุ่งนี้รวยนะ บอกเลย นี่แจ่มมาก กระจังหน้าโครเมียมนะ ไฟขาวใสจั๊วะ นี่เงาจนสะท้อนเลยนะครับ พร้อมไฟตัดหมอก ขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ล้อใหญ่ดี เข้ากับตัวรถนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ติดฟิล์มดำ นี่ สวยมาก นี่ สวยงามครับ สะอาดสะอ้านนะครับ กระจกทำงานได้ดีนะ ลื่น อ่า จะหิวข้าวอีกแล้วพี่เอ้ย <laughs> แป๊บเดียวเที่ยงนะ ชีวิตนะ ไวมากนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แป๊บเดียวนอนหลับตื่น นอนหลับตื่นทำงาน อยู่อย่างเงี้ยแหละฮะ พี่คิดเหมือนผมไหม ผมว่ามันไวมากเลยนะ ชีวิตเนี่ย แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เผลอไม่ได้เนี่ย เผลอกลางปีแล้วเนี่ย นะ มีทั้งพรมนะครับ แล้วก็ผ้ายางอยู่ครบนะครับ แอร์เย็นนะ นี่ผ้ายาง เอ้ย พรม นี่ ซีวิก อันเนี้ยผ้ายางนะ สมองผมเริ่มกลับกันแล้วพี่เอ้ย จะรอดไหมเนี่ย <laughs> แอร์แบ็กครบ สะอาดสะอ้านสวยงามนะ เป็นเบาะหนังสีเทานะครับ สวยๆเลย แผงประตูสวยงามนะครับ นี่ที่ดู เห็นไหมเอ่ย กระจกทำงานได้ดีนะครับ รื่นแล้วก็มีจะมีแจ๊สฮอนด้าไม่ใช่แจ๊สฮอนด้าฮอนด้าแจ๊สนี่สมองผมกลับกัน <laughs> แจ๊สฮอนด้าวาซันโอ้ย ตายแล้วไหวไหมเนี่ยชีวิตนะ แจ๊สฮอนด้าวาซันโอ้ยฮอนด้าแจ๊ส เออ <laughs> แจ๊สเข้ามาใหม่นะครับผม เดี๋ยวรอชมกัน อุ้ยแอร์เย็นครับ รู้สึกได้ถึงนะครับ พรมพยางอยู่ครบนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีเท้าแขนนะครับ รองแก้วน้ำอย่างดีเลยนะครับ นี่มีหลุมรองแก้วน้ำ นุ่มนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้าน อ่า ติดฟิล์มดำ สวยมากนะครับ เข้ากับตัวรถดี ดูหล่อดูดุ นะ ดูเข้มดีนะครับ ล้อก็สวยงามมากๆ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ดิสเบรก สี่ล้อเลย เอ บี เอส นะครับ ครบ ถือว่าแจ่มมาก ยางใหม่ ใช้กันไปยาวๆนะฮะ เข้ากับตัวรถมากๆ อ่ะ โอเค สนใจยังไงก็ปรึกษาแฟนนะครับ อันดับแรกปรึกษาแฟนกันเลย ครอบครัวให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมออกรถโทรมาได้เลยนะ พรุ่งนี้นะวันเสาร์วันอาทิตย์ร้านเปิดนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ สปอยเลอร์นิดนึงสวยงาม นี่ ไฟท้ายแปดเหลี่ยม ยอดนิยม ทรงสวย เซ็นเซอร์หลังอีกสองจุดนะครับ ป้ายทะเบียนสวยงาม หนึ่งแปดหก หนึ่งหกแปด นี่แหละ ถ้าตัดสามออกนี่สุดยอดเลยนะ เขาว่าอะไรนะลกหกซิ่วอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ป้ายทะเบียนรวย นะครับ นี่สวยงามครับผม เดี๋ยวผมไปเปิดไฟให้ทีนะ ดูอวบอิ่มดูสวยงาม หนึ่งจุดแปด ไอ วี Tech ดำเงานะพี่จะเห็นนี่ มันเงาสะท้อนเลย สวยมาก ล้อสวยมาก ยอมรับเลย นะครับ นี่หลังคาก็สวยงาม สะท้อนเห็นได้ชัดนะครับ แผงประตูสวยงาม อ่า ไม่ชอบสีดำ มีสีเทานะครับ มีแค่สองสีเลือกเอา ถ้าจะมาสีขาวซิตี้อย่างเดียว <laughs> นะครับ นี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะ กดติดตามทาง YouTube แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับ แอร์เย็นครับ รู้สึกได้นะครับ สัมผัสได้เลย เบาะหนังสีเทา อ่า สะอาดสะอ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันนะครับ สิบล้อวิ่งผ่านเสียงอย่างดังเลย นะฮะ เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ วันนี้น้ำมันก็ลดลงมาอีกนะฮะ นี่ สวยงาม ไฟติดนะครับ ไฟติด ก็กว้างนะครับสะอาดสะอ้าน มันเป็นที่มุมแสงมันเข้ามานะครับมันเลยไม่ค่อยชัด แม่แรงนะครับ อุปกรณ์แม่แรงนะครับยังไหลอยู่ครบเลยนะครับประมาณนี้ ที่เหลือมาดูที่ร้านได้เลยพี่ นะครับสะอาดสะอ้านสวยงาม สุดยอด นี่ ต้องบังแสงนี่ระวังนี้ ต้องมีการบังแสงนะครับนี่มันสะท้อนเข้ามา อ่าอย่างเงี้ยชัด <laughs> สวยมากนะครับ ไฟท้ายแปดเหลี่ยม สวยมากนะฮะเผื่อใครที่กำลังมองหา Civic นะครับ แจ่มว้าวเลยนะครับท้ายสวยงามพร้อมสปอยเลอร์นิดนึงกำลังดีหล่อๆสวยๆ ช่วงนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะครับพายุจะเข้า อ่าอุ้ยสะอาดสะอ้านนะ สวยงามมากนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะดูแล้วพิจารณาเอา นะครับเดี๋ยวว่าผมโม้ นะ <laughs> นี่ก็เที่ยงครึ่งแล้วเด้อเริ่มหิวข้าว <laughs> หิวข้าวตลอด นะน้ำหนักร้อยร้อยร้อยหกแล้วว่ะพี่เอ้ยชีวิต ไม่มีโครงการจะลดเลยมีแต่จะเพิ่ม สวยงามครับผมสะอาดสะอ้านนะครับดูดี ถึงปีสองพันเก้าก็ตามนะครับได้สภาพแบบนี้คือ ผมว่าโอเคมากเลยนะ วงเล็บไม่ต้องเชื่อผมดูแล้วพิจารณาเอานะพี่นะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ไอ วี Tech นะครับเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ สนใจยังไงรบกวนโทรได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะมีรถคันเก่ามาเทิร์นได้หมด เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ถ้าฟังไม่ทันดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปได้เลย สวยมาก โอเค ไปดูภายในกันต่อก่อนเข้าไปด้านในนะครับให้ดูแผงประตูสวยงามสะอาดสะอ้านนะฮะ นี่ กระจกปรับพับไฟฟ้านะฮะ กุญแจรีโมทมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังสีเทานะครับ สะอาดสะอ้านดูดีไม่ขาดไม่ลุ่ยนะฮะ นี่ ดูดีมากนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าข้างนอกเนี่ยร้อนสุดๆ แต่ข้างในคือเย็นเจี๊ยบนะครับ บอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบคันนี้แอร์เย็นดีนะครับ ตามสเต็ปเลย Civic เอฟ ดี ก็จะเป็นแบบนี้ สอง ชั้นนะครับ รอบเครื่องยนต์นะดูสปอร์ตนะครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนแปดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน นะรอบเครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ โอ้โหพี่เอ้ย โอ้โห สุดยอด น่าขับมาก โอ้โห โอ้โห ยกนิ้วให้เลย ต้องมาดูเองนะ ความร้อนนะและความเร็วเป็นแบบดิจิตอลนะครับ น้ำมันมีอยู่นะครับ นี่ อ่ะ ประมาณนี้มาดู กระจกกันนะครับ เริ่มหิวข้าวจัดแล้วพี่จะเป็นลมจริงๆนะ กระจก พับนะฮะ ไฟฟ้านะครับผม นี่ ปรับขึ้น เข้าหาตัวลง กลางออก ผมก็จะขับประมาณนี้แหละ นี่นี่ประมาณนี้พอดีเลยนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับนะฮะ นี่พี่ดู มีล็อกด้วยนะครับ นี่ นี่เห็นไหม นี่ ออโต้ โอเค สมบูรณ์พี่ หิวข้าวมากๆแล้ว ตาลายเลยนะครับฝั่งซ้าย เออวันนี้กินข้าวน้อยหรือว่ายังไงเนี่ย หิวข้าวจริงนะเนี่ย เข้าหาตัวลงล่างนะครับ กลางออก ขึ้นบนอีกนิดนึงพอ พออีกนิดนึงเข้ามาหาตัว อ่า ผมขับประมาณนี้นะครับทำงานได้ดีสมบูรณ์นะครับ นี่ ชัดแจ๋ว นะ ขออนุญาตเปิดไฟก่อน ไฟติด สะอาดสะอ้านครับ สวยงาม สวยมากๆนี่ โอ้สุดยอด มาดูเครื่องเสียงกันต่อเลยนะครับ ไม่ไหวแล้ว เริ่มจะ หิวจริงๆนะมือเริ่มอ่อนแรง เอฟ เอ็ม สอง นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ อ่ะ ปรับจากตรงนี้ได้เพราะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พร้อม แอร์แบ็กครบเลย นะฮะ นี่
มันง่ายเกินไป เหมือนว่าหลงตัวเอง เอ่ยไปเลยว่ารักไม่ต้องเกรงใจใคร จะยากอะไร
เพลงดี
ประเทศ ถือเป็นการเตือนภัยระดับสูง
ทำงานได้ดี
สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
มัลติฟังก์ชันคือกดจากตรงนี้ได้เลย โอเคเนาะ
นะครับเพื่อจำหน่าย
เที่ยงครึ่งแล้วพี่เอ้ย เที่ยงครึ่งแล้ว
ว่าเราจำเป็นต้องทาน
<laughs> นี่ เออ โย วันหยุดขอให้มีความสุขครับ มีความสุขมากๆ นะ แฮปปี้ พรุ่งนี้ขอให้ร่ำขอให้รวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
จาก
โดยเฉพาะผมเนี่ย ควรถูกอย่างยิ่ง <laughs> ชีวิตพี่เอ้ย เออ อยากถูกหวยจังเลยเนี่ย ชีวิตตอนเนี้ย
ฟรี
เนี่ยครับทำงานได้ดีนะฮะ เนาะ
กลับบ้านกลับ
โอเคเด้อสีอักษรอะไรสวยงามนะครับ นี่ อยู่ครบเลยนะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบ บอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบ นะ นี่ อ่า โอ้ย เออแปลกเนาะแค่พูดก็เหนื่อยชีวิต นี่ใส่ของนะ เกียร์ก็ประมาณนี้ มือเริ่มสั่นจริงนะเนี่ย <laughs> นะ ไม่รู้เป็นไร ไม่ได้กิน กินก็กินข้าวมานะ แต่กินข้าวห่อห้าบาทอะ กับไอ้แฟนซื้ออะไรไก่มาให้แท้ สามไม้พี่เอ้ย เหมือนไม่อยู่ท้องอะ <laughs> นะนี่ ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ นี่ อ่าวางแก้วน้ำได้นะครับ ไม่ใช้แล้วก็ปิดไว้ ปิดไว้ นี่ นี่เลื่อนปิดไว้ สวยงาม เท้าแขนนะครับรองแขนเวลาขับเดินทางไกลนี่ เลื่อนได้สองแก๊ก มือสั่นจริงว่ะ โอ้ย นี่ นะ ใส่ของเริ่มเพิ่มเลยพี่เอ้ย ใหญ่มากนะครับ อ่ะ นี่ มีกระจกสองหน้าด้วย อ่ะ เปิดแค่นี้พอ นะ หิวข้าว หิวจริงๆ ไม่รู้เป็นไรวันนี้ หิวมากนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มี นี่ ไม่เอาไม่เปิด เดี๋ยวเห็นหัวร้าน โอเค สรุปเลย Civic เอฟ ดี ไฟท้ายแปดเหลี่ยม สวยๆ Airbag เอ บี เอส ครบ เกียร์ออโต้สีดำปี สองพันเก้า นะครับ แจสวยมากนี่ เอสแดงด้วย หนึ่ง สอง สาม ติดแล้วครับผม นี่ เห็นไหม โอ้โห เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย นี่ โอ้โห อย่างชอบเลย โอ้โห สุดยอด ชอบจริงๆ นะ ตามนี้เลยครับผม นะ จองก่อนได้ก่อนเด้อ Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด เอส นะครับ เกียร์ ออโต้นะ A เอ เอส คือ Airbag เอ บี เอส ครบนั่นเองนะครับ สีดำสวยๆเลยปี สองพันเก้า รถมือเดียวขับหล่อๆนะครับ ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี จัดได้เต็มเลยนะ ฟรีดาวน์ตกข้างวัดอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลย มีคันเก่าก็เอามาเทิร์นได้นะครับ สนใจยังไงรบกวนโทรโดยตรงเลย ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด จะเป็นลม ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ ร้านเปิดนะครับ รบกวนโทรในช่วงเวลา เก้าโมงถึงสองทุ่มนะครับ เก้าโมงถึงสองทุ่มเท่านั้น โทรไม่ติดรบกวนโทรวันต่อไปนะครับพี่นะ ตามนี้นะครับ สนใจไงรบกวนโทรอย่างเดียวนะ ไม่มีไลน์รบกวนโทรได้เลยนะครับ ปรึกษาแฟนและครอบครัวเรียบร้อย พร้อมออกรถวงเล็บโทรได้เลย <laughs> นะครับ <laughs> จะเป็นลมแล้วไปแล้วฝากติดตามด้วย ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ โอ้ย ชอบจริงๆเนี่ย ดูดิ โอ้โห พี่เอ้ย